ถ้าจำห้านี่ห้าร้อย
แต่ก่อนบ้านย้ายแม่ย้ายอยู่เพ่นะ
เจ้า
น่ะเทิมนั่นน่ะเป็นตีให้ย้ายน่ะ
อ๋อหั่นนะ
เปิดเอาสมมติเป็นสิบเทียมเนี่ยเอานักเอานักมากะร้อยแปะแล้วน่ะ
ตัวเดียวได้เนี่ย
ตัวเดียวเปิดอ่ะ
ก็เดี๋ยวว่า
ทานแล้วเนาะ บ๊ายบายจบดีเจ้า ได้เยอะขนาด
ได้เยอะมากวันนี้
สุดยอดครับ
แบบนี้เลย
คุ้มค่าเยี่ยมเยี่ยม
ไปได้ส่งตัวโอ้โหมาได้
มา กานะ
ลุงดำหมานด้วย
ใ
ได้อยู่เจ้า
สี่กำห้า
โอ้เสียดายได้ของหูเนาะ เห็นได้ตัวนะคนนี้
<laughs>
ไปไหนไปต่อ
อ้าวหาม
เอาเอา
สู้
โอ้ ร้อยกว่าโล
วันนี้จะผลเอาล่ะ จะผลเอาล่ะ
ไงหรือบ้านเคี้ยก็นี่
ไงแต่ว่ากัน
ไปไงกว่ายังไง
ปากอะ
แม่ก่อนคุณชาย ยายน่ะเป็นขอให้ลูกเป็นนักเนาะ
ครับ
วางเข้าแต่บ่เอาบ่ได้น่ะ
น่ะปลานี่ต้องยกสูงๆไว้ก่อน
โอ้ยกระบาลไก่อย่าไปปล่อยหมด ที่ขาย
ต้อง <laughs> หมุนนะ
ไงจี้นะครับแป่งห้าครับหม้อครับ ห้าปากกระโห่ ถ่ายรูปกัน
ไหนบอกน้ำนี่กัน
แล้วถ่ายด้วยมาถ่าย
ถ่ายตัวกันเนาะถ่ายตัวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้นางงามกลับกล้องนี่
กับกล้องมั่มตึงสามนี่ฮะ
เดี๋ยวผมอุ้มปาก
ไปเพื่อเปลี่ยนนะเขาว่าปั้มปะเปลี่ยนปะพอนี่
อันนี้ครับกล้องกล้อง
เอาหิงออกแค่กามันบ่หัน
มาหันเนาะ หันกระหินเนาะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมกลัวมันรุดแล้วเดี๋ยวมันหนีเนี่ย
อันโด
ใช้หลายเนาะ
เจ้า
พยาบาล
นี่พอเก็บกวนอ่ะ
ขอบคุณเจ้า มาแล้วคนหมัน
อ๋อเหลียวหน้ามากำพาเดียวกำกำ
แม่พินเป็นได้ของเจ้า อ๋ออยู่ลุมปุ่นแหละหมานก็เจ้าวันนี้
เจ้ามันมา
ดำ
โอ้ยักษ์
หมานตลอดนี่ละ
ยักษ์เห็นนั่นนี่เขาหูจักติกิบนะ
เจ้าดิกี้มาเจ้า
เอฟ ซี ไหน เอฟ ซี แม่พิน
ยักษ์เห็นก็มา
เอฟซีเอฟซี ต้องจะไปก็แม่ต้องไปขายปลา
แต่คุณชายแบกมาขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เจ้า
ไปขายอย่างเพี่ยเอาใส่น้ำแข็งไว้กันกะ
ไปหลังรถให้เนาะ
โอ้เดินเดินหาได้หามันมา
ไม่เอาเนาะ
อ้าวเอาตัวใหญ่ๆนะแม่เลือกเอาเลยอันไหนโว้ได้ตัวใหญ่ชนะเลิศ
ปลาใหญ่ปลาน้อยยังไม่มา
โอ้นี่ขนาดตัวใหญ่นะโด
ปลาน้อยอยู่ลุ่มปุ้น ปลาผินปลา
ไหนนะก็ห่อ
แม่พีนี่หมานตลอด
ผิน
กระหัวนี่
ว่า พอละใช่หลังกันตาด
เลิศ
เจ้านอนโรงพยาบาลเจ้าไปจ้างเมื่ออย่างก็พ่อกับเปิ้นตั้งจับนี่
เลิศ กันนั่นละได้อยู่บ้านดู
ไปแต่
เดี๋ยว
ไปแต่ตัวเขาขาตั้งจับ
คอยไปตั้งจับละคอยไปตั้งจับ
สามโลไป
เอารถไปเคลียร์ไปครับ
อ๋อค่ะ
ครับสองร้อย อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
โอเคแล้วก็โดน
ครับความพีครับ
เอา
ครับ
เดี๋ยวเอากล้องปลอดภัยใช่ไหม ใครว่าใช่
ได้ไหม อ่ามันได้ขายกันหลายแล้ว
ไหม
ครับ
แล้วขอบคุณที่ช่วยซื้อเจ้า อ้าวเน้อหนึ่งสองสามอ้าวแม่หลวงกำลังมา
อ๋อมาเต้
แม่หลวงกำลังมาหนึ
มาเต้กันเนี่ย่
งสอง
ได้สดหลายท่าเนอะ
สาม
น่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นปลาบอกสร้อยนะเจ้า โอ้ย ปลาบอกสร้อยใหญ่ขนาด
ระวังก็ไม่เอากล้วยมาเป็นเครือเลยเนี่ยระวัง
เนี่ย
ก็ไม่เอากล้วยมาเป็นเครือเลยเนี่ย พอหรอ
ตัวละ ตัวละกึ่งโลนะเต้งนี่
สองตัวโลครับปะซ้อย
สองตัวโล
ได้กี่โห่สองโห่
ได้สองกระโห่เจ้า
ตัวนี่
โอ้กล้องกระจ้าไปจ้าเงา
เอา เอา
เอาท้องนี่เนาะ
ไม่เอากันค่ะ
รถจะแป้ก่อนนะ
ฟองผมก็ห่อสองตัวได้ยางแบนมันเดียวนี่
เจ้าที่ของประวางเจ้า
เตะนี่เลย
อ่างมันตะซัง
อ๋อเขาอยู่ก้นลงก่อนกันเนาะ
เอาตัวเองเจ้าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาก้นลงกัน
เขาก้นเป๊ก้นนั้นนี่ลงบ่
ก้นกัน
ฟังลงนี่เลยกะ
โอ้โอ้
โอ้ยนั่นระวังเด้อ
โดนโดนปลาดุกไปแล้วแค่
ปลาดุกอะ
นี้สักลูกอ่ะกับแบบนี้น่ะ
นี่เข่งนี่เข้าถ่านนะเนาะ
เออมั่วมั่ว
นี่
ซื้อหวานี่มันได้คุ้มค่านี่
อืม
เจ้านี่ของประวางเจ้าของไม่ดีไม่ได้เอาขึ้นแก
โอ้
เอาหนึ่งสองเอา
ของพ่อวางได้เต้ได้ว่ะ
ไม่ได้ได้ซกห้าตัว
ป่าอยู่โต๊ะห้าตัวก็คุ้มละไม่ดี
โอ้กลับมาวางก็เต็ม
ตัวใหญ่ทั้งนั้น
ป่าบอกนี่ค่ะบ่เจ้า
ฮะ
ป่าบอก
ปลาบอกเจ้าได้กาขายขายเจ้าปลาบอกรถแต่ได้ไม่ดี
ยาปนหน่อย ปลาบอกโลร้อยเจ้า
โลร้อยเจ้า
ขายร้อย แปดสิบพอ
เออ
ของเจ๊ไปเจ้าของเฮา
เออ
โลร้อยเจ้า
ฮัลโหล
ไก่เออเปิดมาไก่ว่ะ
แม่นกะ มาไก่
ฮัลโหล
เป็น
สามโลกว่า
นี่อัน
ปากแก้มจ้ำเอาก่อน
เจ้า
เฮียครับ
งานเป็นตึงงานเพื่ออันนี้คือสีเปิ่น
สามโลครึ่งเลยครับ
ถ่ายรูปส่งให้เพื่อนเพื่อนบอกโอ้ไปปากคุณชายด้วยกันอยู่อ่ะ
ขอบคุณ
เจ้า
ครับ
แบกดีๆอย่าไปแงะแดงแงะแดงแงะ
โอ้ย
มืดอันลานยาพารา
เดี๋ยวเดี๋ยวรถมา
รถมาอยู่
โอ้โหไฟแดงไฟแดง
ไปได้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรถมาอยู่เจ้า
มาดิก่อน
ก่อนก็ได้เนาะ
เอามามา
คนหน่อยจะโลนะ
มาดูดิ
น้ำขาจังน้ำขาจัง
ทอดทอดทอดไม่
โอ้ก้อยกับป่ออีดูหัวมันไหน
เมื่อไหร่ครับ
อ้วนไหน
โอ้มันมีข้างมัวข้างมัวพอดี
หก
หกตัวแต่แต่ว่าห้านะทุก
เจ็ด
เจ็ดตัว
อ๋อของวาง
ปืนเดียวมาเดี๋ยวมันขึ้นเลย พอดี
ประดินไงตายอ๋อเห็นแล้วก็ได้สองตัวกันนะป่อ ได้สองตัว มันได้อยู่
ไอ้นนท์ก็มาแล้วนะ นนท์ก็อยู่นั่นนะ พากันมา
เออเนาะอ๋อแล้วมันกินปลานิน อ๋อ ย ยากอีก
เต็มเป๊ะพอดี
ได้ปลาลิมสองตัวเจ๊ได้ปลาลิมจะลอกออกไปเหีย
ป่ะ
ไม่ซื้อ โอ้ได้กระห่ออยู่แล้วดูปลากระห่อสองตัวก็เนี่ย โอ้ เอามาป้ามาเฮิมแล้วแต่เจ้ากระเฮิมเอาเฮิมมะม่วง เอาวางหลุมให้กันก็ได้เจ้า ขอบคุณเจ้าปลาล่วงขอบคุณหลายๆเจ้า อันนี้ของไผ่
ผมจนครับ
อันนี้ของพ่อจอนพ่อจอนก็หมาน
ได้ขาย หัวปลา ใส่ใจ
ไปกัน
เอาไอ้แฟดไอ้แฟดเลยไอ้แฟดพลังเยอะครับแฟดพลังเยอะครับ
จะได้มีแฮง ใส่พกกล้วยมาตัวเจ้า
โอ้เหมือนกัน
นี่อันนี้สิบห้าซ้ำ
เต้ากันสิบสี่ปลายเกือบสิบห้า
สี่นะครับครับอันนี้เอาแหบไปแหบ
สิบสี่ ว่าเธอ
ต่อก่อนนะครับป่ะ
เอาสิบสี่โลกับปลาละเจ้าโลหกสิบเจ้า
อุ้ย
เออวันนี้ วันนี้ยังได้ถ่ายรูปจะได้นี่กันเดี๋ยวจำได้เอง
วันนี้วัน วันนี้วันเดียว
กระโหเจ้าวันนี้ได้กระโหหันแล้วเจ้า
สี่โลกึ่งนะ
สิบสี่โลเกิน
เป็นรอยสาว มาพอจะไปหูไหม เป็นตัว
อ้า มันบอกอันนี้บอกอ่ะอ่ะ
หัวมันต้องเท่กะ
เออเตอะเมื่อมาท่านกะ
มันมาป่ามันก็ลองไปจะอีกกัน
หัวชนกัน
แต่ละ แต่ละแต่ละจีเบไปต้องไปโบ๊ะแบ่งปันกันนั่นน่ะ อุ้ยใหญ่แท้เนาะ
ใหญ่แท้เนาะ
จนกัน
มาคักเลย คนอุ้คนอุ้มกันรอ
คนอุ้มก็ลอยแล้ว
เ
ป่า
เจ้า
โอเค
เรียบร้อย
ลูกมาได้ป่าจีนก็ลูก
ปลาจีนมาได้เจ้า
ได้ของป่าเยอะๆไม่ใช่ทานต่อมันตั้งจับยกขึ้นมา
เนาะเขาหัวใจไว้ตายเลยนะ